การจับ heart rate ของตัวผมก่อนออกกำลังกายจะจับได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งต่อ หก วินาที นำ heart rate ที่จับได้มาคูณกับ สิบ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบ ครั้งต่อ หนึ่ง นาที Maximum Heart Rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด วิธีการคำนวณคือนำจำนวนตัวเลข สองร้อยยี่สิบ มาลบกับอายุ อย่างตัวของผม ผมอายุ สิบเก้า ปี เมื่อนำมาลบกับ สองร้อยยี่สิบ แล้ว จะได้ทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง ครั้ง ขั้นตอนที่หนึ่ง การวอร์มอัพ จะช่วยในการกระตุ้นกล้ามเนื้อและเพิ่มอุณหภูมิในร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้งานหรือการออกกำลังกาย ท่าที่หนึ่งนะครับ จะใช้การวิ่งจ็อกอยู่กับที่ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการหมุนสะโพกออกด้านนอกนะครับ ท่านี้นะครับจะยืดบริเวณสะโพกหรือต้นขาด้านในนะครับ ทำประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการหมุนสะโพกเข้ามาด้านในนะครับ ท่านี้นะครับจะช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกนะครับ และก็ต้นขาด้านในด้วยนะครับ ทำท่านี้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการดีดส้นเท้าขึ้นมาที่ก้นนะครับ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อขาบริเวณด้านหลังนะครับ ทำท่านี้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการท่าเตะต่ำนะครับ โดยสมมุติว่าเราจะจำลองว่าเรากำลังเตะลูกฟุตบอล แต่ไม่มีลูกฟุตบอลนะครับ ทำท่านี้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นท่าเตะสูงนะครับ ท่านี้จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังนะครับ โดยการเราที่เรายกเท้าขึ้นมาด้านหน้านะครับ ให้สูงระดับเอวเรานะครับ ทำประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าเตะหลังนะครับ ท่านี้นะครับจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้าครับ และบริเวณก้นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการออกกำลังกายครับ ทำประมาณ สามสิบ วินาทีครับผม และสุดท้ายครับใช้การวิ่งเคลื่อนที่นะครับ โดยการวิ่งไปกลับในเขตสนามฟุตบอลนะครับ ไปกลับสองรอบครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นไม่ตึงจนเกินไป ช่วยให้พร้อมในการออกกำลังกายและลดอาการบาดเจ็บได้ครับ ในแต่ละท่านะครับ จะทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที และในบางท่านะครับ จะใช้การทำสลับซ้ายขวานะครับ ก็ทำข้างละ สิบถึงสิบห้า วินาทีเช่นกันครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ การออกกำลังกาย ในที่นี้ตัวของผมเลือกการออกกำลังกายในชนิดกีฬาฟุตบอล เพื่อเพิ่มทักษะพื้นฐานในจุดต่างๆ ที่คิดว่ายังทำได้ไม่ดีพอครับ สำหรับระบบพลังงาน ส่วนมากจะใช้เป็นระบบแอโรบิก การที่นำเอาออกซิเจนมาสร้างพลังงาน โดยมีการลำเลียงผ่านเลือดเพื่อมาสร้างพลังงาน ในการเตะฟุตบอลของผมนะครับ จะใช้การเดาะบอลด้วยหลังเท้านะครับ เพื่อเพิ่มความคุ้นเคยในลูกฟุตบอลนะครับ โดยการยกหัวเข่าขึ้นมาระดับหนึ่ง ล็อกข้อเท้าและจิกปลายเท้าลงนะครับ โดยมีการส่งแรงจากสะโพกลงมาที่ต้นขานะครับ และเมื่อยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา ขาอีกข้างที่เป็นขายืน จะเป็นขาที่คอยรับแรงและทรงตัวในการเดาะฟุตบอลครับ ต่อไปนะครับจะใช้การเลี้ยงลูกฟุตบอลไปกลับนะครับ เพื่อเพิ่มความคุ้นชินกับลูกฟุตบอล และฝึกความคล่องแคล่วว่องไว โดยการใช้หลังเท้าแตะลูกฟุตบอลไปข้างหน้าเบาๆ และวิ่งตามลูกฟุตบอลไป โดยมีการส่งแรงจากต้นขามาที่กล้ามเนื้อน่องและปลายเท้า เพื่อให้มีแรงในการเตะลูกฟุตบอลและช่วยในการออกแรงวิ่งด้วยครับ ต่อไปเป็นการเลี้ยงลูกฟุตบอลหลบมาร์กเกอร์ เพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วและการ control ลูกฟุตบอล โดยมีการส่งแรงจากต้นขามาที่กล้ามเนื้อน่องและเท้า และมีการใช้อวัยวะส่วนบนช่วยในการทรงตัวหรือสร้าง balance ให้กับตัวเอง ต่อไปจะเป็นการส่งลูกฟุตบอลนะครับ โดยการที่เราส่งลูกฟุตบอลนั้น เท้าที่เราใช้ในการส่งจะมีการเกร็งนะครับ บริเวณตั้งแต่สะโพกลงมาที่เท้าเลยนะครับ เพื่อให้มีการส่งแรงให้ลูกฟุตบอลไปด้านหน้าครับ ต่อไปจะเป็นการฝึกทักษะยิงประตูนะครับ โดยมีการเบี่ยงเท้าของเราข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหลัง และเท้าอีกข้างใช้เป็นเท้าวาง หลังจากนั้นให้เราทำการล็อกสะโพกหัวเข่า และข้อเท้า เพื่อส่งแรงไปเตะที่ลูกฟุตบอล ต่อไปจะเป็นการจับ heart rate หลังจากการออกกำลังกาย ขั้นตอนที่สี่ การสร้างกล้ามเนื้อหรือการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย ท่าที่หนึ่งคือท่า squat ท่านี้ทำ สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซต ทำทั้งหมด สาม เซต ท่าต่อไปครับ squat jump ท่านี้ครับทำเซตละ สิบสอง ครั้ง ทำทั้งหมด สาม เซต ท่าต่อไปครับ ท่า push up หรือท่าดันพื้น ท่านี้นะครับ ทำ สิบสอง ครั้งต่อหนึ่งเซต ทำทั้งหมด สาม เซตครับ ท่าต่อไปครับ Diamond Push Up ทำ สิบสอง ครั้ง ทำทั้งหมด สาม เซต ต่อไปท่าแพลงครับ ทำค้างไว้นะครับ สามสิบ วิครับ ทำทั้งหมด สาม เซตครับ ต่อไปเป็นท่าซิทอัพนะครับ ท่านี้นะครับ ทำ สิบสอง ครั้งครับ ทำทั้งหมด สาม เซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับ Russian Twist นะครับ ท่านี้นะครับ ทำ ยี่สิบ ครั้งครับ ทำทั้งหมด สาม เซตครับ ต่อไปนะครับท่า Bicycle Crunch นะครับ ท่านี้นะครับทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งครับ ทำทั้งหมด สาม เซตครับ ขั้นตอนที่ ห้า นะครับ การ cool down สำหรับการ cool down นะครับ มีความสำคัญไม่แพ้กับการอบอุ่นร่างกาย เพราะการ cool down จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังบริเวณกล้ามเนื้อและผิวหนัง และช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บหลังจากออกกำลังกายได้ครับ